วันที่ ยี่สิบสอง เมษายนเป็นวันคุ้มครองโลกเป็นวันมหามงคล เพราะว่าเป็นมหาสังฆทาน สี่หมื่น กว่าวัด เราทำบุญรอบนี้ไม่ได้เจาะจงวัดใดวัดหนึ่งทำทีเดียวได้ทั่วถึงได้ทุกๆวัดเลย เพราะฉะนั้นแล้วบุญนี้บุญใหญ่มหาศาลจริงๆ เกิดมาครั้งชีวิตต้องมาเห็นกับตา ถ้าเราไปทำเองแต่ละวัดต้องใช้เวลามาก ขนาดผิงไปวัดสองวัดที่เป็นตัวแทนไปทอดกฐินใช้เวลาเกือบ สองสาม วันเพราะต้องเดินทาง แต่เนี่ยมาที่วัดพระธรรมกายทำทีเดียววันเดียว สี่หมื่น กว่าวัดปลื้มที่สุดเลยค่ะ พระหลายๆรูปที่มาเจริญพุทธมนต์เป็นพระเกจิพระเถระที่มีพรรษามากกว่า สี่สิบ กว่าพรรษามาอยู่ที่จุดเดียวกันศูนย์กลางเดียวกันเหมือนเราได้รับพรพระแสนกว่ารูปภายในครั้งเดียวเราจะมีที่ไหนอีกคะนอกจากที่นี่วัดพระธรรมกาย ปกติผิงก็ทำบุญทุกๆวัดพอผิงเห็นวัดไหนที่มีปัญหาในเรื่องของอาคารผุพังผิงก็ช่วยด้วยกำลังของผิงเองก็ไม่สามารถช่วยได้ทุกๆวัดพอหลังจากนั้นแล้วผิงมาเห็นหลวงพ่อสุดยอดมากเลยมีแต่ขยายเพิ่มขึ้นไม่มีลดเลยจาก สองพัน วัด สามพัน วัด สี่พัน วัด ห้าพัน วัดแล้วมาหมื่นวัดจนกระทั่งไปถึง สามหมื่น วัดเพราะว่ากฐิน สามหมื่น วัดหลวงพ่อก็ให้เราเป็นตัวแทนได้เข้าไปถวายกับวัดต่างๆจากแรงเราที่สามารถจะช่วยได้แค่วัดเดียวหรือสองวัดแต่กลับได้ช่วยได้ทั้งหมดเลยยังไม่พอค่ะ สี่หมื่น กว่าวัดโอ้โห ขนลุกมากเลยพอได้ยินปลื้มมากเลยค่ะได้ยินครั้งแรกเราอย่าช้าเราต้องรีบคนแรกที่ต้องร่วมบุญปีนี้เราก็ต้องรับพานบัวไปอีกเหมือนเดิมค่ะ ในการที่ถวายภัตตาหารให้กับพระที่มาร่วมงานเราต้องใช้คนจำนวนมากพระหนึ่งซอยจะมีทั้งหมดห้าร้อยรูปเราต้องใช้บุคลากรที่เข้ามาช่วยเหลือห้าสิบคนได้เพราะฉะนั้นแล้วผิงก็ดึงทางทีมงานทางสตาฟผิงมารวมถึงองค์กรแล้วก็ลูกค้ามาพร้อมกันเลยค่ะมาเป็นผู้นำซอยช่วยกันค่ะเพื่อจะได้มีภาพแล้วก็ปลื้มมาเป็นหนึ่งในกำลังของพระพุทธศาสนาที่จะทำให้งานนี้บรรลุเป้าหมายได้อย่างน่าอัศจรรย์ค่ะ ปัจจัยที่เราร่วมบุญทั้งหมดถือว่าคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางของพระภิกษุสงฆ์แล้วก็ภัตตาหารค่าจิปาถะรวมถึงสังฆทานด้วยในกล่องมหาสังฆทานปานีตมากเลยแล้วของนำไปใช้ได้จริงๆไม่ว่าจะเป็นล่มกระติกน้ำปากกาสมุดแฟลชไดรฟ์ลำโพงแถมยังมี power bank ให้อีกถือว่าได้นำเทคโนโลยีมาใช้ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาทางพี่ผู้ประสานงานได้แจ้งเมนูผิงมาแล้วเป็นเมนูที่ปราณีตเลิศรสทุกๆรายการทุกๆเมนูเป็นปัจจัยที่เราได้ร่วมกันถวายให้กับพระภิกษุสงฆ์ในครั้งนี้เราก็จะได้อะไรปราณีตกลับมาเพราะสิ่งที่เราถวายไปเป็นของปราณีตตอนเช้าจะมีข้าวมันไก่ข้าวเหนียวหมูทอดน้ำพริกก๋วยเตี๋ยวหมูข้าวต้มมัดขวดซองเนยสดกาแฟและโอวัลตินส่วนในระหว่างวันยังมีโอเลี้ยงชาดำเย็นน้ำเก๊กฮวยชาไทยกาแฟเย็นผ้าเย็นแล้วกาแฟโอวัลตินอีกมากมายปานะระหว่างวันเรียกได้ว่าไม่อั้นเลยทีเดียวส่วนภัตตาหารเพลเป็นแกงเหลืองแซลมอนหอยจ้อปูน้ำพริกกุ้งเสียบผักสดลาบหมูไข่พะโล้หมูฮ้องซาลาเปาวราพรผลไม้รวมเรียกได้ว่าเหนือชั้นมากเลยค่ะ ผิงอยากจะเรียกงานบุญนี้ว่าอภิมหาสังฆทานอย่างแท้จริงเพราะเนื่องจากที่เราจะได้มารวมตัวกันเห็นภาพประวัติศาสตร์ครั้งนี้นอกจากนั้นแล้วยังเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองและครอบครัว
แล้วเราก็จะได้มีโอกาสได้ถวายมหาสังฆทานจัดว่าเป็นทานที่หายากเข้าข่ายอสถิสทานทานที่หาได้ยากอย่างยิ่งประการรวมพุทธบุตรแสนองค์นี้ยากมากยากมากๆเลยและขอยืนยันว่าพุทธบุตรที่มาเนี่ยท่านตั้งใจจะมาเป็นเนื้อนาบุญจริงๆเพราะแต่ละท่านนี่นะจะมีภารกิจมากมายทีเดียวมีภารกิจมากและก็หลายๆรูปหลายๆวัดอยู่ในป่าเขาการคมนาคมลำบากต้องขึ้นเขาลงห้วยลำบากมากแต่ว่าเห็นความตั้งใจจริงของเราที่เราอยากจะถวายมหาสังฆทานจะเป็นบุญใหญ่ของพวกเราที่จะช่วยปิดอบายเปิดประตูสวรรค์และก็มีสุขในปัจจุบันและในอนาคตท่านจึงมาเป็นเนื้อนาบุญให้กับเรานะจ๊ะ
ดังนั้นแล้วทุกคนก่อนที่จะมาวัดต้องสำรวมกายวาจาใจเจริญภาวนาเพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญนี้ให้เราได้กอบโกยได้อย่างเต็มเปี่ยมเต็มใจเต็มกำลังเลยค่ะ กราบขอบพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างสูงนะคะท่านได้สั่งสอนพวกเรามาให้เราทำทานรักษาศีลและก็เจริญภาวนาเพื่อให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นอยู่ในศีลให้อยู่ในตามทำนองของธรรมเป็นการใช้ชีวิตที่ไม่ประมาททำให้มีผิงได้ในวันนี้ในวาระ แปดสิบเอ็ด ปีอยากให้หลวงพ่ออยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้กับลูกๆทั่วโลกไปนานแสนนานเลยนะเจ้าคะต้องขอขอบพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างสูงค่ะขอบพระคุณมากค่ะ